สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววัชรีศรีสุทธิวรกุลจากวิทยาลัยนานาชาติค่ะ
และผมนายภัทรบุตรเขียนนุกูลครับจากคณะนิเทศศาสตร์สาขาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตมหาวิทยาลัยที่มุ่งนำความรู้สู่การปฏิบัตินะครับและสอนให้นักศึกษาเพียบพร้อมทั้งคุณธรรมและคุณวุฒิครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่หน้าตึกสำนักอธิการบดี ซึ่งเป็นศูนย์รับสมัครนักศึกษาใหม่ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ประจำปีการศึกษา 2555 ค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนนะครับก็จะพาเพื่อนๆไปแนะนำศูนย์รับสมัครนักศึกษาใหม่นะครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะฮะไปกันเลยครับไปครับพี่ต้นสน
ค่ะ
เมื่อเข้ามาภายในศูนย์รับสมัครนักศึกษาใหม่แห่งนี้นะครับภายในศูนย์รับสมัครนักศึกษาใหม่ก็จะเป็นจุดบริการนักเรียนครับซึ่งเป็นจุดบริการการสมัครที่ครบวงจรภายในจุดเดียวครับทำให้ง่ายแล้วก็สะดวกต่อการสมัครครับผมและที่สำคัญนะฮะพี่ๆที่นี่บริการกันด้วยใจกันทุกคนครับผม
ใช่แล้วค่ะ อย่างที่น้องเอบอกนะคะ พี่ๆที่ศูนย์รับสมัครนะคะ ให้บริการด้วยใจ พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือและตอบข้อสงสัยต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการศึกษา การเรียนการสอน หรือการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยและอื่นๆ อีกมากมายค่ะ
โดยมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเปิดรับนักศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรี 10 คณะ ประกอบด้วยคณะบริหารธุรกิจ คณะการบัญชี คณะเศรษฐศาสตร์ คณะรัฐประศาสนศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์
คณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ คณะนิเทศศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาลัยนานาชาติ หรือ DPUIC วิทยาลัยนานาชาติจีน KDCIC และหลักสูตรนิติศาสตร์ภาคบัณฑิตค่ะ
ซึ่งมหาวิทยาลัยจัดการเรียนการสอนในหลักสูตร 4 ปีทั้งภาคปกติ ภาคค่ำและหลักสูตรเทียบโอนจากระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส.ครับ
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่ามหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแห่งนี้ เป็นสถาบันการเรียนรู้สู่การปฏิบัติอย่างแท้จริงค่ะ เตรียมพร้อมให้บัณฑิตออกสู่สังคมอย่างมีคุณธรรมและคุณวุฒิอย่างแท้จริงค่ะ
ไม่เพียงเท่านั้นนะฮะที่นี่ยังมีคณาจารย์ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณวุฒินะครับที่พร้อมจะให้ความรู้นั้นกับลูกศิษย์ครับผมด้วยบรรยากาศที่อบอุ่นและการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นการส่งเสริมศักยภาพของนักศึกษาอย่างเต็มความสามารถอีกด้วยครับ
นอกจากนี้ยังมีสภาพแวดล้อมที่ร่มรื่นบรรยากาศการเรียนการสอนที่ดี และเครื่องมือในการศึกษาที่ทันสมัย เหมาะแก่การเป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้ และทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ค่ะ
พวกเราพร้อมที่จะต้อนรับน้องๆนักศึกษาใหม่เข้าสู่รั้วมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้วเจอกันในรั้วร่มไผ่ของเรานะครับ แล้วเจอกันครับ